ไม่รู้อ่ะ ขี่ขี่เท่าเดิมด้วย แต่ขึ้นเขาใครขึ้นไม่ได้ก็ทิ้งแม่งกันแหละ ไอหมิงไอหมิงหมิงขึ้นเขาไม่ได้แน่ หมิงขึ้นเขาไม่ได้ทิ้งเลย ตามถ่ายคลิปก่อน ขอแทรกหน่อยจ้าถ่ายคลิป แมว มาแล้วจ้า แมวว้าอยากหล่อ อ้าวจัดไปหนึ่งคลิป ก็สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็ ออกทริปกันนะฮะ จะไปจุดแรกน่าจะไป เขื่อนขุนด่าน แล้วก็ น่าจะวิ่งเส้นหลักแล้วก็ทีนี้ก็น่าจะไปเขาใหญ่ อุทยานเขาใหญ่นะฮะ ก็วันนี้ มากันประมาณหกคันเจ็ดคันนะฮะ แล้วก็เจอระหว่างทางอีกสองสามคัน ไม่รู้เหมือนกันใครแต่ มีอยู่คันหนึ่งฮะ ใส่เสื้อไม่หลงกันเลยเนี่ยฮะ ก็ฝากถึงหัวหน้าเผ่าไว้นะฮะ รถใครฮะรายงานตัวด้วย อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะฮะ น่าจะมากับคันไม่หลงกันเลย เปิดไฟฉุกเฉินทำไมอ่ะ ไม่รู้แหละตามถ่ายคลิปก่อน ขอแทรกหน่อยจ้าถ่ายคลิป แมว มาแล้วจ้า แมวว้าอยากหล่อแมวว้าอยากหล่อ <laughs> อ้าวจัดไปหนึ่งคลิป เอาไปหนึ่งช็อต เอาไปหนึ่งช็อต เสร็จแล้ว กลับไปอยู่ข้างหลังต่อ โอเค สวย ก็ตอนนี้นะฮะเราก็เจอเพื่อนระหว่างทาง หลายคันเลย น่าจะประมาณ หกเจ็ด ถึงว่าวะ ข้างหลังอีกสี่เออน่าจะประมาณหกคันนะฮะตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น XMAX แล้วก็มี พี ซี เอส คันหนึ่งแล้วก็มี หกห้าศูนย์ข้างหลังคันหนึ่ง
โอ้โหของผมเนี่ยสดอ่ะไอ้คันคันนู้นไม่สด ใช่
อืม ใช่อันนี้แกใหม่ท่อใหม่อะ เสียงมันบูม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 เลย
ตอนนั้นผมวิ่งเพชรบุรีมายังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถพัง เออท่อ
ไม่รู้อ่ะ ขี่ขี่เท่าเดิมด้วย แต่ขึ้นเขาใครขึ้นไม่ได้ก็ทิ้งแม่งกันแหละ <laughs> ไอหมิงไอหมิงหมิงขึ้นเขาไม่ได้แน่ <laughs> หมิงขึ้นเขาไม่ได้ทิ้งเลย
ผมพาวิ่งเส้นหลัง
อัน อันนี้ไปไหนต่อ เขา
อันนี้ครับ
ไปทางไหนอะเขื่อนขุนด่านเหรอ
เป็นขุนด่านก่อนแล้วก็วิ่งเส้นหลังเลย
อ๋อ อ๋อโอเค อันนี้ทำอะไรกันนะพักเฉยๆใช่ปะ
พักเฉยๆเข้าห้องน้ำเฉย
อ๋อผมไม่ได้ไม่ต้องถอดหมวก <laughs> อืมใช่ชอบ
ไป
ดูในรูปภาพอะสวยเลย
มาเถียงกัน <laughs> สีฟ้าสีเทา
อืม มันคล้ายๆเหมือนมุกเอฟเฟกต์อะนะ
เป็นมุกแต่มุกมันค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
รถสี่ล้อ
ฮะ
รถสี่ล้อป่ะพี่ สี่ล้อชมพู
สี่ร้อยชมพูอะใจเย็น ข้างหน้าทำอะไรทำตามหมดอะตอนเนี้ย อ๋อ อืม ขากลับไม่รู้ไปทางไหน อ่ะหมอบซะแล้ว โอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหเสียงท่อ หูจะแตก แมสใครร่วงวะเก็บแมสด้วย อืมใช่ เฮ้ย นครนายกมารอบที่รอบที่สองพันแล้วมั้งเนี่ย นะ อยากเคยเขาให้ผ่านมาว่ะแล้วถ้าไม่ขึ้นเขานี่ไม่ไม่จะไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย โอ้ยพื้นแดงๆนี่น่ากลัวว่ะ ไอ้พวกนี้สายโค้งทั้งนั้นเลยว่ะ